สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาร้านคุณดาอีกแล้วเนาะ มาถึงแล้วค่ะ เจ้าของร้านเขาอยู่ไหน
เจ้าของร้านอยู่นี่
เจ้าของร้านอยู่ไหน
ผักยังไม่เข้าเลยเดี๋ยวอีกสัก 10 นาที15
ไม่เป็นไร
นาที
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
พูดมากสิสบายดีมาก็พูดมากก็ไม่ได้หยุดอ๋อนี่ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายแล้ว
เอ้ยถ่ายจะ
เร็วจัง เฮ้
เนี่ย
ผักมาส่งแล้ว
คุณแบร์ ว่าจะบอก
Can I take your surname, please?
คนชอบ
กล่อง 1 2 3 4 5 6กล่อง
โอ้ยางอันนี้เจ้าเดียว
นี่เจ้าเดียวนะเขาบอก
เดี๋ยวมาอีกเจ้า
อ้าว ลองดูสิมันกล่องอะไร โอ้โห
โหระพา
ผัดกับ
โหระพากะเพราใบแมงลัก
โอ้ยอันนี้ดูสิใบกะเพรา
อันนี้ใบโหระพางาม
โอ้นี่ใบหัวละพา
ๆแล้วปนกันมาดูนี่ อันนี้งาม
ใช่ อันนี้ผักชีใบเลื่อย
โอ้โหปนของกันมาแบบนี้เลยเนี่ย
เหรอ
เออแล้วนี่อะไร
มะเขือ
นี่
โอ้โหพริกสวน
ของปน อ๋อ
ตำน้ำพริกกะปิค่ะ
นี่ งาม
ว้าว นี่ถั่ว
เนี่ย
ถั่วฝักยาวเนาะ
ปนกันมา
สวยจริงๆ เห็นเนี่ย เห็นสองสามอย่างนี่ก็นึกถึงส้มตำแล้ว
อันนี้คืออะไร อ๋อมะม่วงสุก
มะม่วงสุก
มะม่วงสุกคนสั่งกันไว้หมดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อเจ้านี้2 โลเดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งก็มาอีกมะม่วงคนสั่งกันไว้หมดแล้วล่ะ
เหรอ
มะม่วงแพงแต่ว่าคนสั่งไว้หมด
เออก็
งวดที่แล้วสั่งมา3 ลังใหญ่ๆไม่พอขาย อันนี้ทำไมแพ็คมาแบบนี้ทำไมล่ะ
มันน้อยหรือว่าไง
ที่จริงมันต้องมากับลังอ่ะ
เหรอ โอ้นี่สาม
มันต้องแพ็คแล้วน่าจะแพ็คมาเป็นโลโล
เหรอ อันนี้
โลโล2 โลกว่ามันจะไม่ได้โลอย่างนี้ก็ดีเวลาเราส่งลูกค้าเราไม่ต้องแพ็คอีก
เหรอ ใช่ เวลายิ่งเอ่ยเปิดเตรียมเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้ว
โอ้ผักขยง เป็นไง
ขอ
งามงามมีไม่งามมีสองอันี่
น ผักขยง เขาไปทำยังไงกินเนาะคนไม่เคยกินนะคนเหนือเนี่ย
หอมผักขยงผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ไงแกงใส่หน่อไม้ไง
โอ้ เหรอ อ๋อน้อยเอ้ย
เออ <laughs> เราก็ร้องเพลงเอา
เฉย
<laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห ดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยผักขยง
ผักขยง จะอมก็งาม
ดูสิของเยอะแยะเลย เห็นแล้ว คิดถึงแกงโน่นแกงนี่ โอ้ย นี่เจ้าเดียวนะนี่ เดี๋ยวมาอีกเจ้าหนึ่ง ผักขึ้นช่าย เนี่ยพริกเนี่ยสวยจริงๆใช่สวยจริง
เห็นไหม คน ผักเนี่ยเฉพาะคนสั่งก็จะหมดแล้วเจ้านึงอ่ะ
ๆใช่ไหมเขาบอกว่าผักเนี่ยเวลาคนสั่งมาเนี่ย เจ้าหนึ่งเขาแทบจะไม่เหลือฮะขายให้กันในร้านเลยนะ
<laughs>
เอาละแพ็คแล้ว
อันนี้ต้องไปก่อน
แพ็คเรียบร้อย
เดี๋ยวเขาก็มาเอา
อืม
3
ส่วนมากก็ร้านอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่5
ร้านอาหาร
6 7
อืม บางอาทิตย์
มันมาแล้วมันช้ำไง
อืม
นี่สรุปว่าแพ็คไม่ดีเนี่ยเขาแพ็คกันที่จริงก็แพ็คแยกลังแยกลัง
มันช้ำง่าย นะ เออ
อันนี้ปนนี่ก็สวยอยู่
สวยสินะสวยมากๆเลย
เห็นไหม
วัน
ไปขึ้นช่าย ถ่ายแล้วก็ไป
อืม
ตัดเอาอะ
ไปตัดต่อเอาว่าอันไหน
ดีเหมือนกันนะพี่น้อยหัดทำเดียว
อืม บ้านงานเยอะเมื่อกี้ก็ทาสีมาสีติดม้อมติดไม้ติดมือ
เอาเลย
อืม
ทาสีบ้านเหรอ
สีทาสีบ้านทาสีเอง
โอ้โหพี่น้อยเอาเงินทองไปไว้ไหนหมด
สาธุ ที่นั่นมะเขือ ดูดิเห็นในรังผักแล้วก็ชื่นใจแล้ว อิ่มเลย
อิ่มไม่ต้องกินนะทีนี้
<laughs> มันต้องกินแล้วทีนี้จะได้ผอมๆ <laughs> มาร้านคุณดาทีไรนี่นะมันจะอ้วนทุกทีเลย อดไม่ได้พอเห็นอะไรสวยๆเนี่ย
มัน
มันอยากซื้ออยากเอาไปกิน
เราคนกินเนาะเราก็ต้องอดกินแม้อย่าว่าจะลูกค้าเลยแม่ค้าเนี่ยขนไปเน่าแล้วเน่าอีก
ใช่ เป็นคนกินได้
ขนอะไรมีอุ้ยอันนี้สวยเอาไปก่อนเดี๋ยวหมดเอาไปเน่าอยู่บ้านเต็ม
เออ เออ
มันอดไม่ได้จริง
อืม
เราคนกิน
เราเอาไปทำอะไรบ้างเอาหมูกรอบอะทอด
หมูผัดกะเพราเออนั่นมันเลิศ
ผัดกะเพราใช่หมูกรอบผัดกะเพรานี่อือหืออเล็กนี่ถามอยู่นั่นแหละ
เรื่องได้ยังไง
อืม
ต้องคุยกันเอาเอง
อุ๊ยน่าเห็นไหมไม่น่าล่ะจะเอาเสื้อยาวมาเนี่ยฝนตกแล้วไปตรงโน้นค่ะ <laughs> เออ
ชะอมงาม
ชะอมโอ้โหดูสิสวยๆทั้งนั้นเลย
นะ
ตอนนี้กี่กรัมเนี่ย
200 กรัม
อ๋อ200 กรัมนี่ไงใช่โอเค
299 แล้วก็นี่ ฝั่งนี้ผัก
โอ้โห
ขยงผักอะไรนี่ผักแพรว
ผัก แพรวเออ
ผักแพรว
ดูสินะโอ้โหสวยงามมากเราลืมแต่เอาแต่กระดาษด้านกระดาษขึ้น
เออ
<laughs> เออ สวยๆดูที่นั่นโอ้โห
มีแค่นี้แหละรังก็จะมี2 อย่าง 3 อย่างอ๋อนี่ไง
ลังหนึ่งจะมีประมาณ
นี่ไงนี่ไงผักบุ้ง
โอ้โหอันนี้แกงเทโพ
ไทย นะผักบุ้งไทยงามสินะ
เนาะ สวยมาก
งามทุกดอก
ใช่
หมดแล้วอันนี้รังนี้อ่ะ
ลังนี้หมดแล้วใช่ไหมเอาละเตรียมเปิดอีกหนึ่งกล่อง
อัน นี้คืออะไรมาดูมันอัพไซด์ดาวที่เรา
ใช่
ตรงเกิงแตกหมด
อืม
คนไทยขายผัก
ตอนนี้ ใช่
ตลกตายไม่ค่อยรู้จักผักน้อย
จริงๆนะเป็นคนเหนือยังไม่รู้จักไอ้ผักขะแยงนี่เลย
นะ
เออ
ไม่รู้จักผักหรอก
ผักอันขะแยงอย่างเดียวนี่อันนี้กล่องนี้ก็จะมีเม็ดกระถินเนาะแล้วก็ อู้เห็
เห็ดขอนขาว
ดขอนขาวแล้วก็นี่คือ ผักขี้เหล็กเนาะ
ใช่
ผักขี้เหล็กโอ้ยนี่มีดอกมาดูสิสวยๆใช่
ดอกกับใบปน
อันนี้กล่องนี้มีข่าเนาะแล้วก็มีอุ้ยเอาเนี่ยอันหนึ่ง นี่ <laughs> อะไรเนี่ยมาถ่ายรูปแล้วมาซื้อของเนี่ยโอ้ยแม่ค้านี่เรียก <laughs> ถูกจังหวะจังเลย
<laughs> เออ
เรียกถูกจังหวะจังเลย
นี่เราเปิดอันลังนี้มั่ง
จ้ะโอเค นี่กล่องที่
อันนี้คะน้ากับ
ว้าว
ใบชะพู
คะน้ากับใบชะพูตัวนี้เดี๋ยวขอมาถ่ายใกล้ๆหน่อยเด้
อันนี้สวย
นี่ค่ะใบชะพูดูสิสดไหม สดหน้าดูเลย นี่ค่ะคะน้า หน้าผัดซีอิ๊ว
นะ
คะน้าไฟแดง
มีคะน้าไฟแดงอ๋อผัด ไอ้นี่ไงผัดอย่างเงี้ยสวยนะอยู่ข้างล่างสวย
โห ใบชะพูสวย
บนของกำตะกี้นี่โดนน้ำแข็ง
ๆเหรอ
อ่ะ ร้านต่อไป
มาอีกหนึ่งกล่อง
มีเดี๋ยวไปไหน
มีดอยู่ไหน
<laughs> อยู่กันสองคน
เปิดไปเปิดมามีดหาย
อยู่กันสองคนเนี่ยละ อยู่กันสองคนเนี่ยละหามีดไม่เจอละ
ใช่ เอาละคุณดามีดหายแล้วค่ะ
อ๋อหล่นหล่นหล่น หล่น
ดูสิว่าเขากล่องนี้คืออะไร
นี่ยังไม่เจอทุเรียนเลยนะเนี่ย
ใช่ขนมยังไม่เจอเลยเนี่ยไม่เจอขนมไม่กลับบ้านนะวันเนี้ย
หรือว่ากล่องนี้ แต่ที่จริงทุเรียนเนี่ยมันต้องแพ็คดีนะ
เหรอ
แต่ นี่แหละเก่งกินเนี้ยออกละทุเรียน
เหรอกล่องนี้ทุเรียน
อ้าวนี่ไง
<laughs>
ทุเรีย
กล่องนี้มะละกอ
นเขียวปีค่ะ <laughs> งั้นเป็นกล่องนี้ได้กินอยู่นะ
ใช่ไหม โอ้โห ดีมากแล้วกล่องหนักนะเนี่ยนะ หลายกิโล
ไม่ได้สั่งเยอะหรอกมะละกอเพราะว่า
เออ
ร้านนี้แถวนี้แขกมันเยอะร้านขายแขกเยอะ
เออ
แต่เราเอาแค่ขายหมดอาทิตย์หนึ่งอะ
ใช่ไหมเออ
เกลียดเอามาขาย
ยังไงทำยังไงคนไทยก็ยังอยากจะซื้อของไทยกินอยู่นะ
ไม่ของไทยมันกรอบฟ้า
เออ
ของไทยมันกรอบของไอ้นั้นมันเหนียว
โอ้
อ่ะ
นี่ไงทุเรียนของดี ของดีขอถ่ายใกล้ๆหน่อยเย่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 เอ้าหมุนกล้องหน่อยสิ
เลย
โอ้โห แม่เจ้าพระคุณทุนหัวไอ้นั่นมาก่อนเลยใช่ไหม
เนื้อสวยสวย เนื้อสวยมาก
เนื้อสวยมากกล่องเท่าไหร่นะ
19.99 500 กรัม
เออ500 กรัมนี่19.99ดูสิ
เป็นทุเรียนจันทร์เคสคัดเกรดเอ
เดี๋ยวฟังคุณดาพูดอีกทีว่าอะไรนะ
ทุเรียนจันทร์คัดเกรดเอจ้ะ500 กรัม 19.99
โอ้โห อร่อยหอมฉุนเลย
แล้วเนื้อเหลืองอ๋อยเลย
ใช่
เนื้อเหลืองนี่ดี
ใช่แบบว่า คุณภาพดูจากกล่องแล้วเนี่ยโอ้โหเลิศเลย นี่ค่ะเรามาดูซิเวลาเขาใส่ในตะกร้าแล้วโคตรสวยเลยอ่ะ
เอารับ
นะเนี่ย ถ้าเอาพริกมาใส่ก็เหมือนกับเตรียมทำส้มตำเลยนะ
เขาจะใส่ตะกร้านั่นแหละ
ดูสินั่น ชวนเชิญให้มาซื้อของไปทำกินไหมล่ะเนี่ย พริกก็สุดสวย มะเขือก็สุดสวยของมาส่งอีกแล้ว วันนี้ของเข้าเยอะ ใบโหระพามาอีกละ
อันนั้นต้องสเปรย์
โอ้ สั่งเยอะฮัลโหล เม็ดกระถินเนาะ ข่าตะไคร้ เห็ด ใบขี้เหล็ก
ไงได้แล้วหนึ่ง
ดูเขาเรียงสวย มีไอ้นี่เหลือเกิน
ตะกร้าเล็กตะกร้าน้อย
มี มีแบบว่าอะไรอ่ะมีประโยชน์มากดูนี่ผักขี้เหล็กเนาะ
คนมาขอซื้อเยอะนะตะกร้าเนี่ยไม่ให้
ใช่ไหม ไม่น่าเชื่อ
เอาไว้จัดนู่นจัดนี่ไง คนพี่ดาวซื้อไม่ได้แล้วสวยโอ้ยเอาไว้ใส่ของ
<laughs>
นะว่าต้องขอถ่าย
เออ โอ้โหดูสิ อันนี้มัน2ปอนด์50นะคะ2ปอนด์50ก็คูณ43ไปเนาะ2ปอนด์50เอาตีซะว่า
แต่ 100
80 100ตี100เนี่ยโอ้โหโอเคเลยล่ะ นะ ของอร่อยอร่อย Are you looking for something?
น่ะ ดู
Something that we haven't got?
ไอ้นี่ไง ใบมะละกอ
อ๋อ
ใบมะละกอใบไม้
ใบชายานะ
เฮ้ยตายหาผิด